เป็นรอยอ่ะมันไม่มีไม่มีมีดเหรอฮะไม่มีมีดเหรอฮะไม่มีมีดเหรอมีก็ผมเอาไอ้มีดกับผมที่ใช้เปลี่ยนไปแล้วอ่ะตลกนะตลกเขาไม่ตลกบ้านต้องอะไรวะฮะตรงตู้อะพี่พี่ไปหน้าตาแย่แซงมากอ่าเนี่อ่ะตบีมอ่ะตบีม เรามาทำอะไรกันครับวันนี้ฮะวันนี้เรามาทำอะไรกันครับดูดิฮ่าฮ่าามึงกั้นทำไมเนี่ยนแก่จั้จาสียฟัองร้องฟังร้องวีโอฟ้งร้องอีโอ่งเลยเยนี่เนี่ยโตเลย ไม่นับนับไม่นับนับสองสองสี่สวยไม่สวยตุนบอกดีสวยสู้ตุนไม่ได้นะชี้ชอบฝ่าผู้ชี้ชูฝ่า กล้งเราดันลีรับตัวเนี่ยคนนี้คนนี้นนต้นแลลต้นแลลต้นแลเป็นจริงค่ะคนนี้นต้อนแล่ไอ้กินนี่ <c oughs> อาไ้กินไั้่ <c oughs> <c oughs> เออยนวมุมเนี้ยก็ลังสวยเลยพี่บบข้างนอกร้อนไหม